สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับท่าทางใหม่แบบฟรีๆนะครับผมนี่ท่าทางนี้เลยนะครับเติมครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรก็รับท่าทางฟรีไปได้เลยนะครับก็โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับเว็บ givehub เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากสุ่มฟรีนะครับหรือว่าอยากได้โค้ดฟรีนะครับวันนี้ก็อย่าลืมมาติดตามเพจ givehub เอาไว้ด้วยนะครับมีคนถูกใจเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแจกจริงได้ของจริงนะครับผมบอกเลยว่ารีวิวหน้าเพจเต็มนะครับก็ มากดถูกใจไปด้วยนะครับ ก็มาที่หน้าเติมเงินครับ มาที่ give code ครับผม แล้วก็ใส่โค้ดนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดนะครับ แล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เติมโค้ดเสร็จนะครับ เราก็มาสุ่มของรางวัลได้เลยนะครับ แล้วก็นำเพชรอ่าในวงล้อนี้หรือว่าบัตร Garena นี้ไปเติมนะครับ แล้วก็รับท่าทางฟรีได้เลยนะครับ เฮ้ยร้อยห้าสิบเชล คือแบบเครดิตฟรีได้ของฟรีทุกคนคือเว็บนี้ออกง่ายได้จริงนะครับ ก็คือรีวิวหน้าเพจนะครับ ไปดูเอานะครับผม ไอ ดี ออกทุกวันนะครับโอ้ยได้มาสองวันแล้วผมพอแล้วดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมเหลือเครดิตหกร้อยกว่าบาทนี่นะครับผมเราก็ได้ท่าทางเหยียบลูกโป่งมาแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้ท่าทางแบบนี้ฟรีๆก็อย่าลืมไปติดตามเพจ givehub เอานะครับผมแล้วก็โค้ดแจกฟรีทุกวันนะครับ ใช้กันเลยทีเดียว